เอาเอา
เพิ่นกับถอยตัวป่า
เพิ่นถอย
ของเป็นบั้งไฟของขึ้นตัว
หาเจ้าของขึ้น ไปเฮา
มึงไปถอยไงของเป็นเจ้าของบั้งไฟ
นะครับ
บ่เพิ่นเล่นจั่งใดบ่รู้เรื่องเนาะ
เป็นในกลุ่มหากำลัง
ขึ้นเท่าใด
หกสิบห้า
ลาก
สองหกห้า
หมายความว่า
หกห้าขึ้น
กันผ่านสองหกห้านี่เฮา
หกห้าขึ้น
กินน่ะ
ลงไฟหน่อยเนาะ
ขันอยู่ในวังหกสิบ
มีคนสิว่างวะคุณละเช้ามาตัว
ตัวหูตา
ดูเล่นกันที่ผู้ละเศร้า <laughs> เล่นกัน
สิว่างวะ
เรียกมามันเป็นจะน้อยด้วย
ผู้ใด ผู้ใดได้รู้กัน เลี้ยงกันตัว
คือผู้อ่ำ
อ้าวได้เวลาแล้วครับผมมีคนเปิดให้แล้ว
เดี๋ยวไปเห็นว่า
ตอนนี้สร้างกำลัง
บ่
ตัดผ้า <laughs> สร้างกำลังตัดผ้าเด้อ
ตำนานตาลถอดยอดพญาเง่าครับบังแรกของปี
เอา เอามึงฝากให้แล้วเนี่ย <laughs> เอาคำพญาให้แล้วเนี่ย
บังนี่ผ่านกับ กะสิมีบังสองบังสามมาเรื่อยๆ
อ่า
ขั้นบ่ขึ้นกะ ปีหน้าพุ่นละ
ปีหน้าเราสิซื้อแท่นอัดเองเด้อ
ปีหน้าก็สิมีแข่นใหม่
บางนี้บอกเลยไม่ไหลได้เยอะ
โอ้
เอาเล่นจักสามร้อยนี่มีผู้ใดเล่นนะ
บางนี่ก็สิ
เอา พันผ่าพันหัว พันผ่าล่าง
เด้แนวปูตัวปูไฟ
นอนเลยเนาะปูนอนเบิ่ง
ปูกูนอนอยู่กลางทุ่ง
ที่แรกคุณคุณนะ
เนาะก็สังเกตได้จากห้อยรถเกตรถไถนะครับมาปรับ
ได้แล้วป่ะ
วาดเบิ่งดู
แต่งพื้นที่ก็มีรอยอยู่แสดงว่า
<laughs> เป็นไม้แม่มดเลยบ่วันนี้
สวยไหม
มันตื้นมันฉ่ำ
เอา มาดูสิ
มันบวมก็เลยบอกกล้าเปิดให้
เรามีฝีมือบ่พี่น้อง
มือหลังสิออกต่ำออกสูงสิออกชิดอีก
พ่อแม่พี่น้องเขาเอารถเขาไปจอดในลาน
อ้าวมันก็บ่จับภาพให้เด้
นะครับถ้ามันติดมาแล้วมันอาจจะลำบาก
ตั้งแต่พาเล่นเฮาก็ต้อง
อ่ะ แจกแจกอึ่งไข่งัวลงไปให้แล้ว
ไปแหล้ว
เออบังเด้ออึ่งไข่วัว
นี่ค่ะ
อ่ะอึ่งไข่เงินสดครับบังละหนึ่งพันบาทตอนนี้มีสี่บังสนใจกับมาหากรรมการจับเวลาพี่เด้อ
ไม่โจ้ขึ้นเบิดบ่ตัว
อ่ะรับสิบเอ็ดบังครับ
กินเบิดซะเนาะ
แล้วก็คือปิด
เรียกไม่พร้อมติ
อ่ะก็คือปิดครับ อ่าก็ต้องการเข้าอึ่งไข่แต่ว่าอึ่งไข่วัว
น่าจะทำสองอันครับอันใหญ่กับอัน
เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับอึ่งไข่วัว
อันใหญ่กับอันเรียว
บังละห้าร้อยบาทที่กองเงินมีเทวดา
ทำการ
หนูน้ำเทวดา
แย่รูแล้วค่ะตอนนี้
อ่า ผู้ใดได้กดนาฬิกาจ้างมาหากรรมการสักหน่อยเด้อ เออเดินลงมาเดินลงมา
เบิ่งไหม แนวไหม
ร้อยสี่สิบผ่าน
ก็ได้เบิ่งโดนเลย
อย่างมาเรียกครับของศักดา
เฮา เบิ่งบังเฮาบังเดียวพอ
อ่าหนักพันหัวมาเหมือนเดิม เบื้องแรกก็บ่ไหวครับบ่ไหว หนักครับออกอาการเสียครับช่วงล่าง
หลังๆมามีแต่ลอย
อ่ะบั้งต่อไปก็
ก็มีที่แรกไม่ไม่กับคู่เขาไว้ก่อน
เพราะว่าเมฆกำลังจะมา
ซุ่มที่หลังนี่มีแต่เฮีย
จะเป็นการเสริมบั้งไฟให้พี่น้องไม่ค่อยได้
ซุ่มขึ้นก้อนนี่คู่ไว้เลยล่ะ
มาเลย
ไม่ถอยบอก
เออซุ่มนี่
บั้งไฟอยู่ใน
เขียวแล้วบัดนี้
ตอนนี้
ไม่ถอยเขียวแล้วบาดนี้
มีหกบั้งครับ
ซุ่มแรกๆคู่เลยราคาสูงไม่ถอยเอาอย่างเดียวบัด
บั้งเลยนะ
ล่างใส่เฮียอย่างเดียว
ล้างออกมาถ้าใครต้องการมาสมัครเพิ่มเติมก็ได้ครับสำหรับบั้งในสายอื่นไทย
ลุ้นต่อเลยนะครับที่บนฐานขนาดนี้
บั้งไฟหลายติมื้อนี้ ผู้ใดกัน ผู้ใดก็อยากจุดเองแม่นบ่ จ้ะ มาเบิ่งซื้อบ่ม่วนต้องลงมือเฮ็ดเอง
หางน้อย
ทำการ
สองหนึ่งเพียว
เกิดในผัดเจ็ดมันเอาเลย
อ่ะยังไปหากันลงมาครับดูระดับมือเรื่องของหนึ่งเพียวต้องตัวไปมากครับ
บ่มีครับมีแต่หมูหน่อยครับ สองนิ้วนะครับสองหกแปด หมูหน่อยมันบ่มีพวงนม
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามไป
ไอ้ร้าน
ของหนึ่งเพียวเกือบจะเยียครับหนึ่งเพียว อ่ะยังไปแล้วล่ลงมาครับร้อยห้าสิบผ่านแล้วหนึ่งเพียว ครับราคาเก้าสามสิบเป็นว่าบ่ไหวเด้อของหนึ่งเพียว บ่ไหวครับ หางมาเรือมานี่แหละ ล่อนล่อนลงมา มาข้ามขาวสลับกันแล้วก็จะมาคามตัวล่าง ขาวพื้นล่างว่าสูงครับใกล้แล้วหรือ ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าวินาที
น้ำจิ้มโดย
เข้าสอง
สัปดาห์ หนูบ่ฮู้เด้อ
ตามลงมาเป๊ะครับสองร้อยเก้าสิบห้าวินาที
ต่อไปนะครับคุ้มสามครับหกสิบหกสิบห้าครับพร้อม
หนึ่งสองสามคู่ครับคุณสาม ไป ฟังได้เล่นที่ระดับเดิม ของคุณสาม หากบังต่อไปผมจะยอมเพื่อ
สี่สิบห้าสิบพร้อม
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามโชคดีครับ ไปครับขนใจยายเตี้ย
ต่อไปรอครับลุ้นรอนะครับบั้งไฟขนาดหนึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบ
ขนใจยายเตี้ย พลิกลากเป็นไปอยู่ครับขนใจยายเตี้ย สองคุ้มสาม ระดับมือครับคุ้มสาม ขนใจยายเตี้ยพลิกลากคนไปอยู่ ขนใจยายเตี้ย
ลุ้นรอนะครับนครเอราวัณนะครับบั้งไฟขนาดเล็กนะครับสองสองเจ็ดไหลสองสามเจ็ดนะครับ
คุ้มสามเบิ่งแล้วก็บ่ไหวเด้อหนักเด้อคุ้มสาม
ลงมาเลยครับ
ครับ เผื่อสนใจยายเตี้ย
ตอนนี้บั้งไฟขึ้นฐานเรียบร้อยแล้ว เราไปสมัครด้วยพี่น้อง <laughs> มันใกล้ถึงวินาทีลุ้นระทึกแล้ว
ยังฟังเมียอยู่ครับของคนใจยายเตี้ย สนใจยายเตี้ยห้าวินาที อ่ะ เสนาคนที่ลากคนไปมาอยู่
เอานครเอราวัณนะครับ
ยังบ่ทันได้ฮอด
ไปอยู่ครับ
ทีมของเฮา
เสนาคุณ
ไปหน่อย
อ่าเรด้าครับผมจะเยอะแยะออกเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบห่างครับ อ่าเจ็ดสิบห้าครับ
สิงห์ลำโซนนะครับบ้างเล็กนะครับ หนึ่งหกศูนย์ไหลหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ
บ่แม่น
ลำโซน
น้องพิมพ์อ่าน้องพมินก่อนนะครับ สองสี่สามแผลเดียวครับ
หนึ่งสองสามเชิญดูครับน้องภูมิน ไป
หกสิบสามราคานะครับลุ้นรอนะครับ
ฟังได้ก็ลุ้นระดับครับของคุณสี่
หกสิบห้าเนาะ
อ่าฟังได้ลุ้นที่ระดับ อ่าบังต่อไปวิ่งเลย
หนุ่มสวนหอมครับ สองศูนย์ศูนย์ไหลสองหนึ่งศูนย์ครับ
ขอให้โชคดีครับหนึ่งสองสามเปิดครับหนุ่มสวนหอม ไป ไปครับหนุ่มสวนหอม
หกสองไหลสองเจ็ดสองนะครับ
อาของคุ้มสี่ราคาแปดสิบสองร้อย
อ่าเตรียมค่ะบาทที่นี่
ดูลำดับมือครับ ของคุ้มสี่ อ่ะยังมาเยอะครับคุ้มสี่ อ่ะตั้งต่อไป
ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวหกสิบหกสิบห้าราคา
ดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวครับหนึ่งสองสามไปครับ หกสิบหกสิบห้า หกสิบห้าครับราคาเป๊ะครับของ คุ้มสี่
ไปแล้วไปแล้ว
หนึ่งร้อยสิบหกของคุ้มสี่ ของหนุ่มสวนหอมเยมา หนึ่งร้อยสิบหกของคุ้มสี่ หนุ่มสวนหอมเยมาท่าเดียว
มันจิ้วจิ้วแล้ว
ไปกระตุกไปยิงหัวไฟลุดออกครับของ
เอาว่าเป็นหัวเสียบหรือเปล่า
ดันซิ่งซุปเปอร์ยาว อ่ะยิงหัวไฟหลุดออก พอประคองตัวได้ครับตั้งต่อไปครับ
เรียบร้อยแล้วครับปริญญาบั้งไฟนะครับสองหกสองไหลสองเจ็ดสองพร้อมครับ
หนึ่งสองสามไปครับปริญญาบั้งไฟ ไป ไปครับของปริญญาบั้งไฟ
รุ่นรอบั้งต่อไปนะครับเพชรอุบลนะครับสองสี่สาม
อ่ะ หนุ่มสวนหอมเบิ่งแล้วกับว่าไหวเด้อ
เป็นจังไดเป็นจังได
หนุ่มสวนหอม ครับ เตะครับหนุ่มสวนหอม
เพชรอุบลนะครับสองสี่สามรุ่นรอ
ได้ได้ค่ะได้ล่ะ
แล้วก็โชคน้องโบนะครับสองสองศูนย์ไหลสองสามศูนย์
โอ้อยู่พุ่นเหรอหัวขาดพี่น้อง
ก็ยังมาอยู่ครับ ของดัมซิ่ง ของดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว ของปริญญาบั้งไฟควรได้แต่จะไปกระตุกปลายครับปริญญาบั้งไฟ ของดัมซิ่งซุปเปอร์ยาวราคาหกสิบกิโลบ่ไหวเด้อ บ่ไหวครับดัมซิ่งซุปเปอร์ยาว
ตายเลย ตายเลย
ปริญญาบั้งไฟมาอยู่ครับบั้งต่อไป
เพชรอุบลเพชรอุบลนะครับสองสี่สามแถวเดียวพร้อม
หนึ่งสองสาม
รุ่นขี้แตกขี้แตน มันได้เท่าใดล่ะมันได้ร้อยห้าสิบห้าจริง
ต่อไปนะครับช่างมีนะครับ
หัวมันแตกก่อน
ก็ยังมาอยู่ครับยังไม่ถึงตัวขาวตัวล่างเด้อของเจเปิ้ล
ฮะ
ยังไม่ถึงครับ
ช่วงมันไปเกี่ยวแห้ง
สองร้อยผ่านของผู้ฟ้อง
เอาอันเดียวเนี่ยมันตกเอียงตกก่อนไป
กำลังจะเข้าพื้นขาว
หัวตกก่อน
หัวมันฟงออกว่ะ
พื้นขาวครับ
แม่นตอนตอนเนี้ยบึงไปขึ้นไปหัวรุดหล่อลงไปเขาข้อ
ของตู้ส้ม
เขาข้อตรงหัวเนาะ
เอาเป็นแบบสั้นๆเลยของตู้ส้ม
เยอะหาง
เอาเบียดครับสามสิบสี่สิบครับราคา
วันนี้ไม่ผ่านครับพี่น้องครับ
ไม่มีน้ำตา
เอาอีกอยู่บ่
ได้ตี ผู้ได้ตี
แย่แขน
ฝนแล้ว
ไม่ตี
ตัวครับตู้ส้ม
เป๊ะ เป๊ะเลย
สามสิบห้าวินาที
จุดลงไปหัวแต่แล้วหันนี่